สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้าน มื่อนี้อยู่กับท่านมนตรีพรแก้ว ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที สถานที่ถ่ายทำรายการสวนบางนาเป็นไก่สวนไผ่หวานหนองโดนคือเก่า เมื่อนี้เว้าในฐานะประธานเครือข่ายต่อต้านการทุจริตภาคประชาชน จังหวัดหนองบัวลำพู ท่านมนตรีพรแก้วนี่เป็นเครือข่ายธรรมาภิบาลจังหวัดหนองบัวลำพูเนาะ
ครับ
เมื่อนี้ท่านมีเรื่องเล่า ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังมาหาผม มาปรึกษาหารือ มีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของ ครูโรงเรียนบ้านหนองแวงท่านมนตรีพรแก้วนี่อยู่บ้านหนองแวงหมู่เก้า ตำบลกุดูอำเภอโนนสัง ก็สืบเนื่องจาก ผู้ปกครองของนักเรียนชั้นป .หก โรงเรียนบ้านหนองแวงนี่แหละ ได้ รับความเดือดร้อนจากครูฝ่ายปกครอง เนื่องจากว่า บ้าน นักเรียนบ้านเนี่ย บ้านหนองแวงของเฮาเนี่ยบางคนก็ยากจนพ่อแม่ยากจนบางคนก็พอมีฐานะแน่ ไอ้ความยากจนนี่แหละทำให้การแต่งกายของนักเรียนชั้นป .หก เนี่ย ผิดระเบียบ ปกตินี่ป .หก ที่ต้องใส่รองเท้าหุ้มส้น
ครับ
สีน้ำตาลและก็สีดำ แต่ว่าด้วยความยากจนก็เลยใส่รองเท้าแตะไปโรงเรียน ก็เฮ็ดให้การแต่งกายนี่ผิดระเบียบฝ่ายปกครองก็เลยเก็บรองเท้าของนักเรียน เอาไปเผาทำลาย บ่น่าเชื่อว่าความคิดของ ครูบาอาจารย์ ในระดับที่เป็นครูบาอาจารย์แล้วสิมีความคิดแค่ว่าการแก้ปัญหานักเรียนผิดระเบียบเนี่ย โดยการแก้ปัญหาบ่ คือโดยใช้ วิธีรุนแรง โดยให้ถอดรองเท้าเก็บรองเท้านักเรียนทั้งหมดที่ใส่ผิดระเบียบเอาไปเผา มันสิบ่ได้ใส่มาโรงเรียนอีกว่าซั่น เออแปลกเนาะ การแก้ปัญหา แล้วก็ปล่อยให้เด็กน้อยเดินเท้าเปล่ากลับบ้าน ถึงแม้สิยากจนเขาก็ต้องซื้อมาใส่อีกคือเก่า แห้งเพิ่มความยากจนเข้าไปอีก มันว่าเป็นการแก้ปัญหานี่มันเป็นการสร้างปัญหาผอ.รับทราบปัญหาแล้วแก้ปัญหาแบบใด ฝากถึงท่านผอ.เขตการศึกษา ถ้าท่านทราบเรื่องนี้แล้วท่านผมฝากท่านนะ มันเป็นวิธีที่ถูกต้องอยู่บ่ครับการแก้ปัญหาแบบนี้ มันการพูดคุยกันน่ะเป็นวิธีที่การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเลย เชิญพ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียนที่มีปัญหาน่ะไปพบ มีปัญหาอยู่ตรงไหนตรงนี้ขอได้บ่มันผิดระเบียบนะมันมันมันดูบ่ดีนี่สินี่ คอยเป็นครูบาอาจารย์ การแก้ปัญหาโดยการนำสิ่งที่เกิดปัญหาสร้างปัญหาขึ้นมาเช่นรองเท้าเนี่ยเอาไปเผาเนี่ย มันเป็นคนสิ้นคิดแล้ว เป็นคนว่ามีความคิด ถ้าคิดได้แค่นั้นไม่ต้องเป็นครูดอกลาออกเลย ไปเฮ็ดอาชีพอื่น ยังมีคนอีกหลายร้อยหลายพันคนอยากเป็นครูเห็นบ่สอบแต่ละเทื่อ รับแค่สามตำแหน่งคนสอบเป็นพันเป็นหมื่นเลย สะท้อนให้เห็นว่ามียังคนอีกคนดีๆต้องการเข้าไปเป็น ครูบาอาจารย์ อีกหลายร้อยหลายพันคนแต่ว่าบ่มีโอกาสเมื่อท่านมีโอกาสแล้ว สิ่งที่ท่านสะท้อนออกมา ให้สังคมได้เห็นได้รับทราบนะมันบ่แมน ผมว่าท่านบ่มีจรรยาบรรณเลย บ่มีความเป็นครูเลย นั่นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ตอนนี้บ้านหนองแวงนี่กำลังเฮ็ด ดำเนิน เฮ็ดบุญ บุญใหญ่ ในการเฮ็ดบุญใหญ่เนี่ยก็เนื่องจากว่ามี ท่านเจ้าคณะอำเภอโนนสังท่านมรณภาพเนาะก็เลยจัด ทำบุญ มาสวดอภิธรรม ในการสวดอภิธรรมเนี่ยจะต้องใส่ ปัจจัยใส่ เครื่องอาหารการกิน หลายลำพังบ้านหนองแวงเนี่ยบ่เพียงพอดอก ก็ต้องอาศัยรับบริจาค นอกจากรับบริจาคอยู่วัดแล้วก็ออกไปรับบริจาคเนาะออกไปรับรับบริจาคอยู่ตามชาวบ้านทั่วไปติ
ครับ ครับ เรี่ยไร
เป็นยังไงเนี่ย
เรี่ยไรไอ้ข้าวสาร
อาหารแห้งอืม
อาหารแห้งครับ มาเพื่อสิต้อนรับแขกผู้สัญจรมา อ่าอยากให้ข้าเจ้ากินอิ่มกินเต็มในขณะที่มา
ครับ
อ่าสวดอภิธรรมแล้วก็มีโรงทานของชาวบ้าน หรือ อ่าเขต อ่าอบตอื่นอ่าบ้านอื่นในร้อยเจ็ดหมู่บ้านล่ะครับ ที่เขาไปร่วม อ่าเพื่อสิ
เป็นเจ้าภาพ
อ่ามาตามเป็นเจ้าภาพซอยกันนะครับ
เนี่ยปัญหาเกิดขึ้นที่นี่ หลังจากที่ได้รับบริจาค ข้าวสารอาหารแห้ง ก็ปรากฏว่ามีอยู่มือหนึ่ง มือเร็วๆนี่ ข้าวสารของวัดที่ไปเรียไล่มาเอาว่างไว้หลายสิบหลายร้อยถุงน่ะ ในช่วงเช้าของมือหนึ่งเกิดหายไป แล้วก็มีคนเห็นพร้อมว่าผู้ใดเอาไป ชาวบ้านมองแล้วเป็นการบ่สมควรก็เลยได้เข้ามาปรึกษาหารือกับผม ผมก็ให้คำแนะนำไปว่าอันที่หนึ่งเลยก็ลองไป ลองเรียนในศูนย์ดำรงธรรมลองเบิ่งเด้อ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง ให้สอบหาข้อเท็จจริงลองเบิ่ง ก็บ่ต้องการเอาหยังดอกต้องการให้ เพียงแค่ว่าผู้ใดเอาไปให้เอามาคืนซะ เพิ่นอาจสิมีวัตถุประสงค์อื่นหรือเอาไปอย่างอื่นอาจสิบ่ได้เว้าจากับชาวบ้านก็ได้ ในการเอาไปก็เลยเฮ็ดให้เกิดความเข้าใจผิดชาวบ้านก็เข้าใจผิด แต่ว่าในการเอาไปเพิ่นอาจสิเอาไปเฮ็ดอ่าอาจสิเอาไปเฮ็ด ไกสิอาจเฮ็ดบุญหรือสิเฮ็ดหยังก็สร้างแต่ว่าเพิ่นเอาไปแล้ว ก็มีคนเห็นมีคนเว้าปากต่อปากปากต่อปาก ซึ่งมันอาจจะเกิดความเสียหายแก่ตัวท่านเองนั่นแหละผู้เอาไปนั่นแหละ อยากให้ท่านเอามาคืนถ้าท่านเอาไป เอามาคืนซะก็มายอมรับกับชาวบ้านนะเออเอาไปผมเอาไปจริงๆมาชี้แจงอ่ะจบ แต่ว่าถ้าบ่เอามาชี้แจงเรื่องเล่ามันก็จะลุกล่ามบานปลายใหญ่โตไปนะ ก็คือปองน้ำมันหัวล่ะตอนแรกก็อัดหน่อยๆอัดอัดคิดว่ามันสิอัดอยู่ เออสร้างหัวมันถอปล่อยไปปล่อยไปปล่อยมาเห็นปะ พังทลายไปหมดเลยบัดนี้แก้ไขปัญหากันไปสุดท้ายแล้วครับ ปัญหาลุกลามปานมาเร่งไล่เลยก็บ่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้น เฮากำลังเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่ บ้านเมืองต้องการความปรองดองสมานฉันท์บ่ต้องการความแตกแยก ฝ่ายหนึ่งอาจจะเห็นด้วยว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดจังซั่นฝ่ายหนึ่งอาจจะไปเห็นอาจจะบ่เห็นด้วย อาจจะประสงค์ดี แต่ว่าบ่ได้ชี้แจงบ่ได้ทำความเข้าใจ ฝากถึงท่านนายอำเภอโนนสัง ฝากถึงท่านปลัดอาวุโสที่ชาวบ้านได้เข้าไปปรึกษาหารือเนาะ เฮ็ดความจริงให้กระจ่างซะครับท่าน ชาวบ้านก็สิบ่ได้แตกแยกกันเป็นสองฝักสองฝ่าย บ่มีหยังดอกจุดประสงค์ก็คือต้องการเฮ็ดบุญเฮ็ดทำทำบุญทำทานนั่นแหละ หรือถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านเอาไปแล้วท่านก็เอามาคืนยังมาเศร้าคือเก่าบ่มีผู้ใดเห็นดอกตอนท่านเอามาคืนน่ะ อย่าไปคิดว่าลักงัวเพิ่นไปแล้วเขาจับได้เอางัวมาคืนอันนี้บ่แม่นบ่แม่นอย่าไปเปรียบเทียบกันมันบ่ถูกเนาะบ่บ่บ่อยากให้เปรียบเทียบ คือยังต้องการเขาเอามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานคือเก่านั่นแหละเอามาให้ผู้ที่ไปมาหาสู่เพิ่นมาเฮ็ดบุญได้กินอยู่อิ่มกินเต็มเนาะไงเนาะ
ครับครับ
เป็นเรื่องเล่า บ้านผมสวนผมสวนบางนาเป็นเก่งไก่สวนไพวันน้องด่วนก็เป็น สถานที่แห่งหนึ่งที่ได้รับเรื่องร้องเรียนรับความเดือดร้อนถ่ายทอดออกไป สู่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เรื่องเล่าเรื่องเรื่องนี้ถ้าปล่อยลุกลามใหญ่โตอาจจะไปถึงกระทรวงมหาดไทยอาจจะไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเด้ตอนนี้มันอยู่ในบ้านเฮาคุยกันในบ้านเฮานี่ละ คุยแบบพี่แบบน้องนี่ละ เนาะ ถ้ามันถึงว่าเข้าจำเป็นที่ต้องเอิ้นประชุมกันลองเบิ่งเอิ้นประชุมได้ เอ้าบ่อยากเว้าหยังหลายอีกแล้ว เอาซ้ำนี่ละมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนท่านมนตรีพรแก้ว ขอบคุณครับสวัสดีครับ